วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเทพยดาเจ้า ทั่วจักรวาล อนันตจักรวาล จงมาปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บเสนียดจังไรภัยพิบัติทั้งหลาย ภูตผีปีศาจทั้งหลาย อย่าได้มาเบียดเบียน ขอตั้งจิตสวดมนต์แผ่เมตตากันนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก แล้วพระหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง ที่ประเทศสยาม ให้คุ้มครอง องค์พระมหากษัตริย์ไทย และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ให้แคล้วคลาดเสนียดจังไรภัยพิบัติ ผู้ที่คิดร้ายต่อชาติบ้านเมือง ทรยศ โกงกิน ก็ขอให้อันตรธานหายไป ขอให้พระมหากษัตริย์ไทย และพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน เป็นหลักชัย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของพี่น้องประชาชนไทย ทุกทั่วหน้า ที่รักพระเจ้าแผ่นดินกษัตริย์ไทย ไม่มีกษัตริย์องค์ไหน ที่ช่วยเหลือประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากเหมือนกษัตริย์ไทยประเทศสยาม กษัตริย์ฝรั่งต่างชาติก็ไม่เคยทำแบบกษัตริย์ไทยเรา ขอให้พระบรมวงศานุวงศ์จงได้ยินได้รับรู้ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งจิตอธิษฐานบำเพ็ญการสวดมนต์ทุกครั้ง รำลึกถึงคุณของพระมหากษัตริย์ไทย และคุณแผ่นดิน ข้าวน้ำแผ่นดินไทย ที่ลูกได้เกิดอยู่ในประเทศสยาม ได้ระหกระเหินมาอยู่ต่างแดน ก็ไม่เคยลืม ข้าวน้ำแผ่นดินไทย บรรพบุรุษไทย เชื้อสายไทย ไม่เคยละทิ้ง รำลึกถึงอยู่ตลอดเวลา จงมาตั้งจิตสวดมนต์อธิษฐาน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงคุ้มครองประเทศสยาม จงคุ้มครองพระมหากษัตริย์ไทย และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ด้วยเถิด ลูกขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ได้ข้ามฝั่งพ้นจากกิเลสทั้งหลายทั้งมวล ลูกขอนอบน้อมพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ค้ำจุนโลกสวรรค์ โลกมนุษย์ ลึกลงไปถึงใต้บาดาล ลูกขอนอบน้อมเทพยดาเจ้าทั่วจักรวาลอนันตจักรวาลลงมาถึงโลกมนุษย์ ลึกลงไปถึงใต้บาดาล ลูกขอนอบน้อมบารมีของพระคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์และบรรพบุรุษที่ให้เลือดเนื้อ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ukāsa accayo no bhante ācikkhāmi yathā bāle yathā mūḷhe yathā kusale ye mayaṃ karamhā evaṃ bhante mayaṃ accayo no paṭiggaṇhātha āyatiṃ saṃvareyāmi. There pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamāmi bhante. Arahaṃ vandāmi dūrato, arahaṃ vandāmi dhātuyo, arahaṃ vandāmi sabbaso. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ลูกขอรำลึกถึงบารมีของพระคุณบิดามารดา ที่ได้เลี้ยงลูกมา รอดปากเหยื่อปากกา เพราะเลือดในอกของแม่ ความเมตตาของพ่อ ขอให้ดวงวิญญาณท่านทั้งสอง จงเสวยสุขอยู่อีกภพอีกชาติด้วยเถิด Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Buddhapūjā mahātejavanto, dhammapūjā mahāpañño, saṅghapūjā mahābhogavā hoti, lokanāthaṃ abhipūjayāmi. Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าจะกราบไหว้พระพฤหัส ก็เทวาเชิญท่านเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าได้ สิบเก้า ปีเวียนรอบ ในราศีต้องเมษ เขมร ศูนย์ สิงหะ กันย์ คูณ เจ็ด ธนู มังกร กุมมินต้องรักต้องจันทร์ต้องพระเคราะห์ ตัวนอกต้องพระเคราะห์ ตัวกลางต้องพระเคราะห์ ตัวในต้องพระเคราะห์ ตัวใดๆ คุ้มพ้นและคุ้มภัย คุ้มเสนียดจังไร ขอให้ลูกนี้จงมีชัยและมงคล คุ้มโทษโทสะ วิญญาสัมปันโน Itipi so bhagavā, itipi so bhagavā ข้าพเจ้าจะกราบไหว้พระพฤหัสก็เทวาเชิญพระองค์เสด็จลงมา รักษาอายุข้าพเจ้าได้ สิบเก้า ปีเวียนรอบในราศีต้องเมฆเมถุน สิงหะกันคุณ เจ็ดธนูมังกร กุมมินต้องรักต้องจันทร์ต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวกลาง ต้องประเคาะตัวในต้องประเคาะตัวใดๆ คุ้มพลและคุ้มภัยคุ้มเสนียดจังไร ขอให้ลูกนี้จงมีชัยและมงคล คุ้มโทษโทสะ วิญญาสัมปันโน Itipi so bhagavā Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าจะกราบไหว้พระพฤหัสก่อเทวา เชิญพระองค์เสด็จลงมา รักษาอายุข้าพเจ้าได้ สิบเก้า ปี เวียนรอบในราศีต้องเมฆเมถุน สิงหะกันคุณ เจ็ดธนูมังกร กุมมินต้องรักต้องจันทร์ต้องประเคาะตัวนอก ต้องประเคาะตัวกลาง ต้องประเคาะตัวใน ต้องประเคาะตัวใดๆ คุ้มพลและคุ้มภัยคุ้มเสนียดจังไร ขอให้ลูกนี้จงมีชัยและมงคล สาธุ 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 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni.
Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamaṃ santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.